เลยผมไปเจ้เล้งสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
คือปกติเนี่ยถ้าใครคุ้นเคยเวลาลีลาของเจ้เล้งเวลาไลฟ์ขายของเนี่ยโอ้โหคึกคักมากสนุกสนานมาก
อืม ค่ะ
ล่าสุดแกนอนเลยฮะรีวิวฮะแกเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาปวดไปทั้งตัว เอาปิดท้ายเบรกนี้กันด้วยเจ้เล้งรีวิววัคซีนครับ
นี่ขนาดเจ้เล้งแข็งแรงนะ เมื่อคืนปวดทั้งตัวไปหมดเลยเจ้เล้งออกกำลังกายโอ้แขนขานี่ไม่ต้องคุยเหมือนมีเข็มมาทิ่มมันหนาว หนาวแล้วท้องเสีย ไข้ขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อวานมันตุยหน่อยนึงไม่รู้สึกพอกลางคืนปั๊บมันจะหนาวแบบผิวเนี่ยเจ็บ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 ไปหมดทั้งตัวเลยนะคะแต่วันนี้ก็เริ่มหาอะไรเปรี้ยวๆมาทานเนี่ยค่ะ ทานบนเตียงเลยมะม่วง <laughs> เพราะว่ามันคอมันล้าวไปหมดนี่ขนาดกินน้ำไปตั้งแต่เมื่อวานถึงวันนี้กินน้ำไป6 ลิตรแล้วนะหมอบอกให้กินน้ำเยอะๆเนี่ยแขน